คลิปน่ารักน่ารักชาวต่างชาติออกมาขอบคุณรัฐบาลสปปลาว ที่ให้เขาได้เข้าถึงวัคซีน แล้วถามว่าชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยล่ะ จะได้วัคซีนกันไหม แล้วมีคำถามข้อสุดท้ายบอกว่าสามารถไหมที่ให้รัฐบาลสปปลาวเนี่ยนำวัคซีนมาให้ที่ไทยให้คนลาวได้ฉีดสบายดี สวัสดีครับ วันนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักนะครับ จากชาวต่างชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ก็ดี Korean ก็ดีชาวต่างชาติหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความขอบคุณนะครับ ให้กับรัฐบาลลาวครับ ที่ทำให้เขาเข้าถึงวัคซีนได้ครับ
Thank you, Lao government, and thank you, Lao Health Department. ขอบใจหลายๆขอบใจเด้อสุขภาพแข็งแรงนำกันเด้อขอบใจ Let's be safe together. Uh, my name is Kyungmin Kim. I'm a Korean and I'm a teacher in I S L in Vientiane. Uh, I was worried about uh, teaching students uh, during this uh, COVID nineteen. Today, I finally got uh, my second dose of Sinopharm vaccine. When school starts, I should uh, meet many, many students and many teachers. Uh, so I was worried. But now I'm relieved that I have been vaccinated like this. Of course, I should still uh, wear a mask and follow the precaution, many things for the safe together. I think I'm very lucky to be able to get the vaccine so quickly like this.
วันนี้เราได้คลิปน่ารักน่ารักนะครับ จากโรงเรียนนานาชาติครับ ที่อยู่ที่สปปลาวนะฮะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์เป็นบุคลากรคุณครูครับ เป็นผู้อบรมฝึกสอนให้กับเด็กนักเรียนนะฮะ เขาได้ออกมาขอบคุณกับรัฐบาลลาวกับสปปลาวนะครับ ที่ทำให้เขาเข้าถึงวัคซีนได้นะฮะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นความอุ่นใจนะครับกับคุณครูที่ต้องดูแลเด็กๆ พวกนักเรียนนะฮะ แล้วก็ผู้ปกครองนะครับที่เขาจะต้องเข้าไปอบรมฝึกสอนนะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจครับว่าทุกคนได้รับวัคซีน แล้วก็สร้างความมั่นใจนะครับ เพื่อทำการเรียนการสอนต่อไปนะครับ
Sabaidi, I'm from Philippines. I work here for almost eleven years, and today I am happy because I got second dose of Sinopharm. And then uh, for those people not get vaccine, you uh, I encourage you to take vaccine. That is good for us that you can you can travel or you can uh, you're not you're not be uh, you're not be afraid to travel and go anywhere. But all but but still you need to wear mask. And then I would like to say thank you for the Lao government Thank you so much.
แล้วก็ตอนช่วงนี้เด็กๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถรับวัคซีนได้นะครับ แล้วก็ณตอนนี้ผู้ที่สามารถรับวัคซีนได้ก็คือต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวเนี่ยก็จะได้รับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันตอนนี้เราได้ข่าวออกมาแล้วครับว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาสามารถที่จะอนุมัติแล้วครับให้เด็กตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบขึ้นไปเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนครับ
Sabaidi, I am Mister Ulvi, Principal of International School of Laos. Today we are happy to have all our staff and teachers get vaccinated. For this, we would like to thank all doctors, Minister of Health and Lao government for letting it happen. Thank you very much.
จะเป็นชาวไทยหรือว่าจะเป็นเวียดนามหรือจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ออกมาเขียนกันนะครับว่าได้วัคซีนกันแล้วครับแล้วก็ขอขอบคุณสปป.ลาวนะครับที่เขาได้เข้าถึงวัคซีนกันด้วยนะครับแต่ละคนก็เขียนมาจากแต่ละแขวงนะครับว่าได้เข้าถึงวัคซีนแล้วนะฮะแล้วก็มีคำถามบอกมาว่าแล้วประเทศไทยล่ะชาวต่างชาติหรือแรงงานต่างชาติเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนที่เมืองไทยได้ไหมทางกรมควบคุมโรคนะครับย้ำเลยนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่เลือกปฏิบัติครับทั่วโลกเป็นเหมือนกันนะครับเป็นไปตามนโยบายฉีดวัคซีนให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยแผ่นดินไทยเนี่ยได้รับวัคซีนกันอย่างเท่าเทียมกันนะครับท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับท่านเป็นอธิบดีควบคุมโรคนะฮะท่านได้ออกมาแถลงข่าวกรณีเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนให้กับชาวต่างชาตินะครับที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประเทศ และจะต้องฉีดอย่างน้อยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรในประเทศนั้นๆนะครับนั่นหมายความว่าในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบล้านคนนะครับเป็นแรงงานต่างชาติแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยก็อยู่ประมาณสามล้านคนครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยต้องให้ได้เนี่ยอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยต้องให้ได้ประมาณห้าสิบล้านคนนะฮะแล้วก็คนหนึ่งเนี่ยต้องใช้สองโดสทั้งปีเนี่ยประเทศไทยต้องได้วัคซีนถึงร้อยล้านโดสครับแต่ว่าตอนนี้บางคนก็ออกมาเขียนนะครับว่าจะทำยังไงดีจะได้ฉีดตอนไหนจะต้องลงทะเบียนอะไรยังไงนะฮะแล้วบางคนก็ออกมาเขียนนะครับก็เป็นแฟนๆเพจนะครับที่เขียนออกมาแล้วเนี่ยบางคนก็ได้กันแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับอย่างเช่นคนที่ได้กันแล้วเนี่ยก็อยู่ในเขตที่สุ่มเสี่ยงครับสมมติภูเก็ตนะครับเนี่ยก็ได้กันแล้วครับแล้วก็คลองเตยนะฮะคลองเตยก็เป็นเขตที่สุ่มเสี่ยงนะฮะตรงนั้นก็ได้กันเยอะมากเลยเพื่อนผมก็ได้กันแล้วนะเพราะเขาอยู่พักอยู่แถวนั้นแล้วก็แรงงานต่างชาตินะครับจะเป็นแฟนเพจเรากันเองก็เขียนมาหลายๆคนนะครับว่าได้แล้วเหมือนกันเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาต้องฉีดให้ได้ครบครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะละเว้นจับเลือกปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เพราะยังไงซะเวลาคนที่อยู่ในเมืองนั้นๆประเทศนั้นๆเนี่ยก็ต้องปลอดภัยไม่ได้แบ่งเชื้อชาติไม่ได้แบ่งศาสนาไม่ได้แบ่งคนรวยคนจนครับต้องได้เท่ากันหมดแต่ถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยติดเชื้อแล้วเอาไปลำบากจะให้รวยขนาดไหนจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ต้องติดเชื้อไปด้วยครับแต่ตอนนี้ วัคซีนของเมืองไทยเนี่ยวันนี้วันที่เจ็ดมิถุนาครับมันเป็นวันดีเดย์ที่วันนี้จะฉีดด้วยกันทั่วประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอดทนกันรออีกสักนิดนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยลงทะเบียนไปแล้วผมยังไม่รู้เลยครับว่าจะได้วันไหนและฉีดที่ไหนนะฮะก็ต้องรอกันก่อนนะครับแน่นอนครับยิ่งเป็นคนต่างชาติที่จากบ้านจากเมืองมาเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องทำวิธีการไหนต้องทำวิธีการอะไร ตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ใจจดใจจ่อ รอซิว่าในโทรศัพท์จะบอกมาว่าผมจะได้ฉีดวันไหนยังรออยู่เลยครับเพราะว่าตอนนี้ยังฝุ่นตลบอยู่เลยฝุ่นตลบหมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยบางสถานที่ฉีดได้ประมาณพันคนใหญ่ที่สุดก็คือที่บางซื่อนะฮะตรงสถานีขนส่งแห่งใหม่บางซื่อวันนี้ก็ได้เริ่มฉีดกันครับแล้วเขาคิดว่าณที่แห่งนั้นเนี่ยเยอะที่สุดเนี่ยฉีดได้วันละหมื่นคน นั่นหมายความว่าคนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยจะต้องฉีดกับที่ตรงนี้ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับแต่นะตอนนี้เนี่ยได้ถูกกระจายไปอยู่ทุกจังหวัดแล้วนะครับทุกจังหวัดก็กำลังจะได้รับกันแล้วนะฮะก็ต้องอดทนใจเย็นอีกสักนิดนะครับว่าเราจะได้ฉีดวันไหนแล้วก็วัคซีนเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆณอาทิตย์นี้มันมาประมาณขนาดนี้ถูกแจกไปแล้วนะฮะอย่างเช่นสมมติณวันนี้ได้มาที่ล้านแปดแสนโดสนะครับต้องถูกแจกออกไปเจ็ดสิบจังหวัดจังหวัดไหนที่ติดเยอะอย่างเช่นกรุงเทพนนทบุรีก็จะได้เยอะหน่อยแต่จังหวัดไหนที่ติดน้อยๆเนี่ยก็จะได้น้อยหน่อยแต่อาทิตย์หน้าก็จะมาอีกสิ้นเดือนก็จะมาอีกเดือนหน้าก็จะมาอีกคราวนี้มันจะมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็มีคนถามมาบอกว่าช่วยบอกทางรัฐบาลสปป.ลาวได้ไหม ให้นำวัคซีนมาให้แรงงานลาวที่อยู่ในไทยทำได้ไหม สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นๆน่ะเข้าถึงวัคซีนได้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นสมมติว่าในประเทศประเทศหนึ่งที่อยู่ห่างไกลมากๆเลยแล้วเขายังไม่สามารถที่จะนำเข้าวัคซีนได้เลยนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้วัคซีนเลยแต่มีผู้คนอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ยจะต้องทำงานอยู่ที่นั่นเฮ็ดเวียกอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาสามารถที่จะนำวัคซีนอันนั้นไปให้กับประชาชนของตัวเองอยู่ในอีกประเทศหนึ่งได้นะครับแต่ขณะเดียวกันของเมืองไทยหรือในภาคพื้นเอเชียเนี่ยกำลังเข้าถึงวัคซีนกันได้นะครับอย่างมากๆนะฮะก็เลยไม่มีเหตุจำเป็นของการที่จะนำพาวัคซีนจากสปป.ลาวเข้ามาในเมืองไทยนะครับและเมืองไทยเองก็มีนโยบายของการที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงวัคซีนได้อย่างทัดเทียมกันอยู่แล้วนะนั่นก็คือเราอ่ะก็ปฏิบัติตามสากลที่อยู่บนโลกใบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้วัคซีนกันทั่วหน้าครับเลยมันไม่ได้มีเหตุจำเป็นถึงขนาดที่จะต้องนำวัคซีนเนี่ย เข้ามาอีกประเทศหนึ่งให้นึกง่ายๆครับอย่างเช่นสมมติว่าเกิดภัยพิบัติ เกิดภัยพิบัติ เกิดแผ่นดินไหว เกิดสงครามเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะห่วงใย คนในประเทศนั้นๆนะครับ อย่างเช่นจะเป็นสปปลาวเองหรือดี หรือจะเป็นคนไทยเองก็ดีที่อยู่ในประเทศที่มีสงครามอยู่ในภัยพิบัติเนี่ยเขาได้จัดการเตรียมเอาเครื่องบินไปรับแล้วเอากลับมาเลยครับ เพราะฉะนั้นสวัสดิการของแต่ละคนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าประเทศไทยเองก็กำลังจัดการวัคซีนกันได้อย่างเร็วๆนี้แล้วอย่างเยอะมากๆนะฮะก็เลยยังไม่ได้มีสิ่งที่น่ากังวลครับว่า จะต้องนำวัคซีนของประเทศนั้นๆ เพื่อเอามาให้อีกประเทศหนึ่งต้องสังเกตดูครับว่าตอนนี้เรากำลังจัดการกันอยู่นะครับสปปลาวเองก็ยังจัดการอยู่ ผมว่าวันนี้เนี่ยได้ฉีดไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะของประชากรทั้งหมดนะฮะเจ็ดล้านคนของไทยเนี่ยตอนนี้ฉีดได้ประมาณสักหนึ่งจุดกว่าๆนะฮะถ้าวันนี้ผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักสองกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะของจำนวนประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนนะฮะ แล้วตอนนี้ก็พยายามจะเร่งฉีดกันอยู่ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยสปปลาวสามารถทำได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยทำได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าตอนนี้เราก็คงจะบริจาคให้กับประเทศอื่นๆ ที่เขาต้องการวัคซีนฮะอย่างเช่นอเมริกานี่เอง อเมริกานี่ก็ฉีดในบางพื้นที่เนี่ยก็เกิน เจ็ดสิบ แล้ว แล้วเขาก็หวังว่าว่าวันชาติของอเมริกาเองนะฮะวันที่ สี่ กรกฎาคม fourth of July เขาจะฉีดให้ได้ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วเขาจะเปิดประเทศนะฮะแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะมีวัคซีนเหลือแล้วครับแล้วก็เอาไปบริจาคให้ โคแว็กซ์ นะฮะหรือว่าเอาบริจาคให้กับประเทศที่ยังไม่สามารถเข้าวัคซีนได้นะฮะอันนี้เขาก็เริ่มที่จะเหลือแล้วเขาก็จะเริ่มที่เอาไปให้คนอื่นบ้างแล้วนะฮะเป็นลักษณะเดียวกันครับเพราะว่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เราก็คงมาตอบนะฮะว่าก็คงยังไม่ได้มีเหตุจำเป็นครับที่ช่วยเอาวัคซีนมาให้หน่อยเรายังเข้าไม่ถึงวัคซีนเลยยังไม่ต้องห่วงครับผมเองก็ยังเข้าไม่ถึงครับกำลังจัดการกันอยู่ครับใจเย็นๆนะครับอีกนิดเดียวถ้าเกิดว่าใครชอบบทความอย่างนี้แบ่งปันเรื่องราวความสัมพันธ์ดีๆระหว่างไทยและลาวกันอย่างนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด follow ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีบทความดีๆอย่างนี้มาแบ่งกันทุกวันนะครับ คราวหน้าถ้าเราจะไปไหนเราจะทำอะไรมีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่องไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆกันอีกนิดนะครับเกือบแล้วครับมาแล้วครับจะได้แล้วครับ